สวัสดีครับอยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว Glock 26 ของ WE นะครับเป็นตัวเล็กนะครับผม นั้นเหมาะสำหรับมือผู้หญิงหรือว่าท่านที่มือเล็กนะให้ดูขนาดตัวจากมือผมก็ได้ ผมเป็นคนมือใหญ่นะครับ จะเป็นตัวแบบ semi กับ full auto นะครับ ให้ดูภายนอกนะครับสภาพค่อนข้างใหม่ ตรงนี้ก็ถลอกบ้างตามการใช้งานนะครับ ก็คือตามการใช้งานนะก็คือมันจะยิงแล้วถลอกแค่ตรงนี้แหละหลักๆนะครับ ก็มีรอยถลอกนิดหน่อยตรงนี้นะครับ ส่วนตัวปืนข้างในค่อนข้างใหม่ เนาะ มาดูตัว magazine นะครับ งานนี้งาน WE นะครับเห็นไหมจุดแม็ก นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการ ทดสอบยิงกันนะครับ ทดสอบยิง เจ้าตัว Glock 26 นะครับ WE ตัวนี้เป็น Glock 26 นะครับสีดำ นะมาเดี๋ยวมาอัดแก๊สกระใส่ลูกกันนะครับ นี่นะครับ magazine แม็กจะเป็นแม็กเล็กนะครับ เล็กๆปุ๊กปิ๊กมากเหมาะสำหรับ มือผู้หญิงนะครับเพราะตัวเขาเล็กมาก นะเวลาอัดแก๊สก็คว่ำแบบนี้นะครับ อัดลงไป กดค้าง5-4 5-6 วิ สัก2ครั้งก็คือเหมือนไซส์ปกติทั่วไปนะครับ โอเค นะครับ แล้วตัวเนี้ยมันจะไม่มีช่องโหลดลูกจริงๆเขามีแหละแต่ตัวดึงโหลดลูกมันมาไม่ถึงนะครับก็เอาโหลดผ่านปากแม็กได้เลยนะครับ น้ำหนักลูกที่ผมจะทดสอบจะเป็น 0.25 นะครับพอดี20หมดนะ โอเค นะครับตัวนี้ต้องโหลดผ่านปากแม็กนะครับ ก็ ปกติท่านก็โหลดกันอยู่แล้วนะก็ง่ายๆเลย นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ semi กับ auto นะครับ นี่ผมโหลดลูกก่อนนะครับ โอเคใส่ลูกแล้วนะครับ มา นี่นะใส่แม็กแล้วนะครับอันนี้ผมปรับที่ semi นะครับขึ้นสไลด์ นะฮะมาวัดความแรงกันก่อนนะครับ274 264 266ถ้าเป็นลูก20เนี่ยน้ำหนักมาตรฐานอ่ะมันจะวิ่งอยู่ประมาณ300ประมาณ300นิดๆนะครับแต่ด้วยน้ำหนักลูกที่มากขึ้นทำให้ลูกวิ่งได้เบาลงนะครับความแรงก็เลยจะอยู่ที่274นะครับถ้าเป็นลูก20เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ300นะครับโอเคนี้ semi ไปแล้วนะครับ มาดู auto กันนะครับ เวลาปรับโหมดนะครับพยายามให้มันอยู่ท่านี้อย่าให้สไลด์ค้างแล้วปรับเวลากระแทกกลับเดี๋ยวชุดปรับโหมดมันจะพัง นะครับอันนี้เป็น semi ผมปรับมา auto นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปืนยิงได้ปกติขอย้ำนะครับเหมาะสำหรับท่านที่มือเล็กๆนะครับขนาดผมกำยังไม่มิดเลยดู นะครับเหมาะสำหรับท่านที่มือเล็กนะครับ ผมจับยังไม่กระชับเลยเวลาจับ นะครับมันเกินมือ มือมันเกิน นะครับโอเค หลังจากเราเล่นเสร็จแล้วเราก็ ปลดแมกกาซีนก่อน นะครับแล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ แล้วก็ปรับมาเป็นที่ semi ปรับมาเป็นเพราะอะไรถ้าเกิดเผลอเราไปใส่แม็กแล้วยิงซ้ำอีกทีเนี่ยออกเป็น auto ขึ้นมาก็อันตรายนะครับเพราะเราตกใจ เนาะโอเคเราเอาสไลด์กลับเสร็จแล้ว เอาแม็กออกแล้วนะครับเราก็ลั่นไกทิ้งเพื่อเป็นการ save สปริงไกนะครับไม่ให้มันล้าหรือมัน เสื่อมไวนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ท่านใดสนใจสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับได้ที่เพจบีบีกัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับแล้วฝากติดตาม เพจใหม่ในหน้าเพจเดิมด้วยนะครับเพราะตอนนี้เพจเก่าติดแดงแล้ว นะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ